โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Warm ไฮนะครับผมอยู่กับคลิป จะว่า unbox ดีไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ unbox ดีไหมแต่ก็ มัน ไม่ใช่ unbox อะ ก็เป็นเหมือนรีวิวแล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้แบบว่ารีวิว ตัว มังงะเลยเนาะเป็นรีวิวเซตพิเศษเล่ม20ดีกว่าผมไปคิโนคุนิยะที่เซนเวิลด์มาใช่แล้วก็ เจอตัวนี้ ก็เลยแบบว่า ใช่ผมก็ นี่ครับเซตพิเศษ20ของญี่ปุ่นมันจะแถมเป็น standee อะคริลิกบุดดาผมก็เลยไป F มาเพราะว่า ผมตาม ชอบตัวพระพุทธเจ้ามากพระพุทธองค์ ใช่ก็เลย ซื้อทุกอย่างที่เป็นพระองค์แล้วตันโชคดีเจอเล่ม20พิเศษที่มันแถม standee อะคริลิกตัวนี้ก็เลยซื้อมา ก็ ไม่ได้มา รีวิวมังงะอย่างใดแต่ว่ามารีวิวตัว standee ดีกว่าใช่ ก็นี่ครับจะมาแกะ ตัว standee อะคริลิก ให้ดูกันจริงมันต้องอยู่ใน seal นะแต่ว่าผมแกะ seal ไปแล้วใช่ตอนแรกเพราะว่า <laughs> ด้วยความที่เหนื่อยเพิ่งกลับมาถึงบ้าน ก็เลยรีบ รีบไปหน่อยก็นั่นฮะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตัวกล่องก่อนแล้วกันนะครับผมสักครู่นะ โอเคครับผมก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อาจจะดูคุ้นๆหน่อยอะไรหน่อยไม่ใช่อะไรมันเหมือนมันมีเนี่ยถุงอยู่ข้างหลังด้วยซองมันเหมือน
โอเคครับ ตรงเนี้ย ต้องขอแจ้งก่อนว่า ตัวอะคริลิกอะมันจะมีความขุ่นๆอะ มีความแบบว่ามัวๆไม่ใช่อะไรครับ มันมีฟิล์มกันรอยอยู่ ผมก็แบบอ้าว ตอนแรกอะคือไม่ได้คิดอยู่แต่ก็คิดอยู่ว่าอาจจะมีฟิล์มอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็มันก็มีฟิล์มจริงๆอ่ะก็ ในคลิปอะผมไม่รู้เว้ยแต่พอผมแบบว่าอัดเสร็จแล้วเสร็จอะ แล้วเอาไปให้รุ่นพี่เขาที่อยู่ด้วยดูใช่ป่ะเขาบอกว่าเฮ้ย Warm มันมีฟิล์มอยู่นะ ก็เอ้า ชิบหาย เขาก็แกะก็นู่นนี่จนแบบว่าโอเคมันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยดีครับ ประมาณนี้ครับต้อง ขออภัยด้วยนะจริงๆมันจะมีฟิล์มอยู่นะ
เขาเรียกว่าไงเนี่ย การกระแทกแหละ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนแล้วกันนะผมมาประกอบให้ดูทีหนึ่ง สักครู่นะครับโอเคครับผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ standee Buddha ก็จะเป็นแนวๆแบบว่า เป็น เหมือนตุ๊กตาแบบว่ายกเยกได้ใช่ประมาณนี้ นี่ครับใกล้ๆถือว่าสวยงามเลยนะครับผม ข้างหลังก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า มันต้องด้านไหนก็ ด้านนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับผมก็ กับเซตพิเศษนะครับผมมีแค่นี้เลยจริงๆ แล้วก็เป็นตัวเล่ม20ซึ่ง ข้างในก็จะเหมือนเป็น โปรโมทใบปลิวภายในเล่ม ใช่ประมาณนี้ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับผมวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยกันนะครับผมอาจจะ คลิปสั้นๆง่ายๆแป๊บเดียว เดี๋ยวความที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านเหมือนกัน <laughs> ก็เลยเดี๋ยวต้องทำอะไรหลายอย่างอีกเพราะว่า ของมาส่งอีก โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมはい、じゃあね、バイ皆さん。